โอ้นี่แขกรับเชิญนะครับเนี่ยสวัสดีครับอุ้ยแขกรับเชิญหน้าตาคุ้นจังเลยอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลยครับเนี่ยไหนไหนเดินเก้าอี้หน่อยครับเดินเก้าอี้นิดนึงครับเฮ้ยน้องอย่าใจเย็นเนี่ยน้องดูสคริปต์เนี่ยจังหวะเออ
เอาก็เขาบอกว่าให้กดอ่ะ
ทีมงานเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขาใส่เองเขาสัญญาณมือนะ เอาดิเออหนูดูดิดิ
เนี่ยไม้เขาแกล้งนะแท้
มืออาชีพดิน้องเอาดีเอาดีไม่สคริปต์เขียนไงไม่สคริปต์เขียนเฮ้ยต้องพูดว่าไม่ได้ยินนะ
อ๋อมัน
เนี่ยเขารู้ว่าหน้าม้าเนี่ยเนี่ยหน้าม้าเลยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Edwin นะครับผมอยู่กับแบรนด์ gaming gear ระดับโลกหรือเรียกได้ว่าแบรนด์ gaming gear ที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับนั่นคือ Logitech นั่นเองนะครับผมพรามแน่นอนว่าวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวหูฟังใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่กำลังจะเข้าไทยนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่ทำไมตัวนี้มันคือมันก็คือมีตัวที่มีแล้วอยู่ในไทยไม่ใช่หรอแต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหน้าตาเนี่ยมันแอบคล้ายตัว G เจ็ดสามสาม นะครับตัวนี้เนี่ยมันคือตัว G สามสามห้า ครับคุณผู้ชมหน้าตามันคล้ายคลึงกันหมดต่างกันที่สีสันแต่ว่าราคาเนี่ยไม่เกิน สองพัน บาทแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูก่อนละกันว่าหน้าตาของเจ้าตัวนี้ G สามสามห้า เนี่ยมันต่างจากตัว G เจ็ดสามสาม ยังไงแล้วที่ราคาถูกกว่าเพราะอะไรนะครับโอเคมา เรามาเริ่มกันเลยแบบไม่ไม่รอช้านะครับแน่นอนว่าตัว G สามสามห้า ตัวนี้เนี่ยมีสองสีครับมีสีดำแล้วก็มีสีขาวตัวนี้แน่นอนว่าพอราคามันถูกลงกว่ากันเนี่ยเขาก็ต้องตัด option บางอย่างออกไปแน่นอนว่าอย่างเช่นเรื่อง wireless นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นมีสายธรรมดานะครับถ้าเป็น G เจ็ดสามสาม เนี่ยมันจะเป็น wireless ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังแบบมีสายนะครับส่วนเรื่องเอ่อรูปทรงเนี่ยคือคล้ายเดิมกับตัว G เจ็ดสามสาม เลยนะครับส่วนเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าเสียงมันเนี่ยเป็นยังไงแล้วดีไหมส่วนเนี่ยฮะอย่างที่บอกว่าคือก็ยังคงความเป็นเหมือนเดิมครับเป็นสลิงเหมือนเดิมส่วนเวลาใส่ก็จะยืดได้เหมือนเดิมตัวนี้ก็เป็นสลิงนะครับโอเคส่วนเรื่องการเก็บเสียงที่เมื่อกี้ผมใส่ไปก็ระดับหนึ่งครับก็ยังคง step เดิมเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมกับตัว G เจ็ดสามสาม นะครับก็แน่นอนว่าหูฟังแบบนี้เนี่ยมันตัดเสียงรบกวนได้แต่ว่ามันไม่ได้ตัดถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นหูฟังครอบหูแบบเต็มหูนะฮะแล้วก็อย่าง อีกอย่างหนึ่งที่หายไปเลยสำหรับตัว G สามสามห้า แน่นอนนั่นคือเรื่องไฟนะครับปกติมันจะมีไฟตรงนี้ด้านรอบเลยปรับเป็น อาร์ จี บี ปรับอะไรได้หมดแต่ว่าตัวนี้เขาตัดเรื่องไฟออกเพราะว่าราคามันถูกลงคือง่ายๆคือเหมือนกับว่าเขาตัดเรื่องพวกสีสันหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกออกไปในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ตัดออกไปซะหมดเพราะแน่นอนว่ายังมีตัว controller ให้ปรับอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่นี่ นะฮะมีตัว controller ให้ปรับนะครับปรับเพิ่มเสียงลดเสียงปิดปุ่มปิดไมค์ระบบมัน automatic ตรงขนาดที่แบบว่าพอปิดไมค์เนี่ยพอโยกขึ้นปุ๊บมันจะปิด auto ครับพอเลื่อนลงปุ๊บก็คือเปิดเนี่ยมันจะมีล็อกมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีล็อกมาตรงเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าอ๋อดึงไปดึงแล้วมันฝืดๆนิดนึงอ๋อที่แท้มันคือล็อก auto คือพอผ่านตรงนี้ไปเนี่ยถ้าพอตรงนี้ผ่านตรงนี้ลงมาปุ๊บมันจะกึ๊กแล้วมันก็จะคือเปิดแต่พอผ่านล็อกขึ้นไปปุ๊บก็คือปิดนะฮะเป็นระบบ automatic ให้เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับก็แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีผู้ร่วมทดลองสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับว่าตัว G สามสามห้า เนี่ยมันจะฟังเสียงได้ขนาดไหนแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญผมด้วยครับผมมาเลยฮะแขกรับเชิญฮะมาเลยครับ มาครับเก้าอี้มาครับเก้าอี้มาครับ เก้าอี้มาเลยครับน้อง โอ้นี่แขกรับเชิญนะครับเนี่ยสวัสดีครับอุ้ยแขกรับเชิญหน้าตาคุ้นจังเลยอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลยครับเนี่ยไหนไหนเก้าอี้หน่อยครับเดี๋ยวเก้าอี้นิดนึงครับอ่า โอ้แขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับมาเดี๋ยวขอไมค์ขอทีมงานขอไมค์เลยครับครับเดี๋ยวขออนุญาตขอขอโทษนิดนึงครับอันนี้ไม่ไม่ได้ลวนลามนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ลวนลามนะอันนี้นิดนึงไม่ลวนลามนะ
เฮ้ย
นี่แขกรับเชิญผมนะครับเป็นน้องสานั่นเองนะครับน้องสานั่งนั่งนิดนึงเดี๋ยวน้องดูมุมกล้องเนี่ยน้องไม่เคยออกกล้องเหรอเฮ้ยกองทงกองถ่ายน้องไม่เคยออกเหรอแบบเฮ้ยดูมุมกล้องนี่จังหวะเนี่ยเฮ้ยทีมงานเขาโบกอย่างนี้แล้ว ก็ดูขยับดิ
เขาหมายถึงว่าตัวเองอะเถิบไปหน่อยเออ
โอ้โห ไม่เคยออกกล้องอ่ะน้องเออที่กองถ่ายพี่ระดับเป็นแสนนะน้องมายืนกันเนี่ยเออดูดิเวลาเขาอย่างนี้คือกระจับออก
พอแล้วพอแล้วเอาละเอาละ
ที่รักเนี่ยมาทดสอบทดสอบ
สอบอะไรอ่ะ
ทดสอบว่าหูฟังตัวเนี้ยเวลาเดี๋ยวพอเวลาเราทดสอบใช่ไหมเขาจะเปิดเพลงปุ๊บ
อืม
แล้วสลับกันคนละหนึ่งที
อ่า
อ่าให้พูดสุภาษิตอะไรก็ได้สักอันหนึ่งขึ้นมา
อ๋อก็คือสมมติเราหูฟังแล้วเขาพูดภาษาสิทธิ์
อ่าแล้วใส่หูฟังปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราเปิดเพลงเลยอ่าโอเคไหมเดี๋ยวถึงเวลาตอนท้ายเนี่ยเราค่อยมาทายว่าคำพูดที่ฝั่งตรงข้ามพูดอ่ะคือคำว่าอะไร
ไม่ค่อยอยากเล่นเกมของตัวเองหรอก
ทำไมอ่ะ
บอกตรงขี้โกงอะดิเป็นคนขี้โกง
เราไม่ได้เก่งเหรอ
อืมขี้โกง
ไม่โกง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 รอบนี้ไม่โกงรอบนี้ไม่โกงจริงเพื่อการไม่รอช้าที่เอาสีนี้เอาสีดำ
แล้วให้เลือกเพื่อ
ก็ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกทีมงานเขาล็อกมาแล้วไม่เห็นเหรอทีมงานเขาบอกพี่แบงค์นี่สีขาวนี่สีขาวไม่เห็นเหรอ ดูดิน้อง production น่ะดูดิ production น่ะเออ น้องดูดิดิ
แล้วไงต่อ
อ่ามารอก่อน
กดเลยปะ
เฮ้ยน้องอย่าใจเย็นเนี่ยน้องดูสคริปต์เนี่ยจังหวะเออ
เอาก็เขาบอกว่าให้กดอ่ะ
ทีมงานเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขาใส่เองเขาสัญญาณมือนะเอาดิเออหนูดูดิดิ
เนี่ยไม้เขาแกล้งนะแท้
มืออาชีพดิน้องเดี๋ยวทีมงานเขาอย่างนี้เลยค่อยเริ่มนะ
กลัวจะมืออาชีพตัวเองไม่มีงานทำอ่ะดิ
นี
เออ
่ เดี๋ยวเราเริ่มกันมาโอเคผมมีหูฟังแล้วแล้วเดี๋ยวให้น้องสาเนี่ยเอาแบบว่าสักเวลาจับเวลาหนึ่งนาทีเลยดูว่าผมจะทายถูกได้กี่คำในระหว่างที่ผมเปิดเพลงแบบหูฟังลั่นๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าผมเปิดเสียงดังจริงผมให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่ผมเอาไมค์นะ เป็นไง คือเสียงแม่งดังทะลุออกมานอกหูฟังอ่ะคือฉะนั้นนี่แน่นอนว่าผมเนี่ยใส่ปุ๊บแบบผมไม่ได้ยินอะไรแน่นอนแล้วเพราะผมลองแล้วแม่งไม่ได้ยินเลยถ้าเขาทายผิดลงโทษเลยแต่ถ้าเขาทายถูกอ่ะ
ก็ไม่โดนอะไรไง
คือนี้ไหม
อุ้ยที่รักอย่าเอาเรื่องเยอะพูดเนี่ย
ทำไม่ได้เหรออันนี้อันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ออกสคริปต์ไม่ได้
ไม่ได้
เอาวะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ขออีกที
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
ใครถามใครถาม ใครถามเขาให้พูดสุภาษิตนะใครถามอะไรวะ
สุภาจิตไง
เอาใหม่ดิ
เรียนเนี่ย ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
ใครงาม ใครงามสุภาษิตแต่ว่าใครงาม
อ่ะเอาเอาใหม่
เอาเอาอยู่ดิ
ดินพอกหางหมู
อะไรนี่บ้ากามปะเนี่ย นี่ด้วยเหรอ มันออกไม่ได้นะ on air
กาวดินพอกหางหมู
อ๋อ ดินพอกหางหมู
อุ้ยมันถูกได้ไงวะ
ก็ว่าอะไรเมื่อกี้ก็ว่ามันบ้ากามอะไรอะไรวะเมื่อกี้
เนี่ยที่รักคิดไงก็คุณกามเว้ย
เออเราไปพูดอย่างงี้บ้ากาม
เนี่ยมันง่ายที่รักก็เดาได้อ่ะ
ที่รักลองเดี๋ยวเขาลองลองพูดสักคำได้ยักจะบอกว่าเฮ้ยเสียงหูฟังเนี่ยตัว G สามสามห้า เนี่ยมันดีจริง
อืม
อ่ะให้ลองดูสักคำหนึ่ง
ดังมากเลยนะ
ดังปะ ไง
ดังดังดัง
อ่าไงเดี๋ยวเขาลองอย่างนี้อ่ะเขาเขาพูดนะ
สามสองหนึ่ง
แล้วคำเดียวเลยคำเดียวเลย
ดังดัง เอาพูดยังอ่ะ
โอเค
ฮะ
อีอ้วนหางหมู
อะไรวะถ้าเรื่องวะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งไม่ทะลึ่งอีอ้วนหางหมู
ดินพอกหางหมู
ไม่ใช่ผิด อีอ้วนหางหมู
ฮะ
อีอ้วนหางหมู
อีหางหมูคืออะไรอะ
อีอ้วนหางหมู
อะไรนะ
อีอ้วนหางหมู
หอยลอก
ไปได้แล้วจบได้เลยจบได้เห็นปะเนี่ย
อีอ้วน
ไม่เอา วันนี้คุณตบผมนี่แฟนๆผมโวยวายเลยเว้ย
อีอ้วนหางไม่สุภาษิต
ฮะ
อีอ้วนหางไม่สุภาษิต
แล้วที่คุณตบผมแฟนๆผมคอมเมนต์นี่คุณโดนนะคุณอยู่ในสังคม
เนี่ยผิด ผิดกติกา
นี่คุณอยู่ในสังคมออนไลน์ไม่ได้เนี่ย
ก็ว่าอะไรหมูหมู
เออนี่คุณตบผมนี่แฟนๆผมนี่ชาวเงาะผมนี่โวยวายกันตรงคอมเมนต์นี่คุณอยู่ในสังคมออนไลน์ไม่ได้
เนี่ยโกง
โกงอะไร
อีอ้วนหางหมูไม่มี
เอ้าสุภาษิตมาถามทีมงาน
มีมีไหม
อ่ะทีมงานสุภาษิตเนี่ยสุภาษิตไหม
มีไหมไม่ใช่มั่วตัวเดี๋ยวตก
อ้าว
ไหนๆก็ได้ใช้แล้ววันนี้ในห้องไม่ค่อยได้ใช้หรอกได้ดมอย่างเดียววันนี้ก็ได้ใช้แล้วชอบสาดเห็นในหนัง
อะไรบทลงโทษเหรอ
เออวันโทษแบบว่า
คืออะไรเนี่ยคืออะไร
จุดเทียนหอมจุดเทียน
บิวอารมณ์เหรอ
ใช่
ไม่บอกคุณผู้ชมไปก่อนว่าไอเทียนเนี่ยซื้อมาเพราะต้องการจะบิวอารมณ์คือเนี่ยซื้อมาปุ๊บเนี่ยคืออารมณ์ feel เหมือนแบบว่าคุณผู้ชมลองนึกภาพนะคือซื้อมากะตอนก่อนนอนผม stream ขึ้นไปอย่างเงี้ยจุดรอปุ๊บเลยจุดเลยบรรยากาศแบบเหมือนของต่างประเทศอ่ะที่แบบจุดรอปุ๊บ ภรรยาแต่งตัวแบบเซ็กซี่นอนรอบนเตียงขึ้นไปกะว่าเฮ้ยกูขึ้นไปต้องกัดมันแน่ได้กลิ่นปุ๊บกัดมันเลยผิดคาดขึ้นไปกินน้ำแก้วเดียวกูหลับสนิทไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
ก็เนี่ยได้ใช้แล้วไงเห็นในหนังมาเยอะ
อ่ายังไงยังไงยังไง
วันนี้ก็ได้ใช้แล้ว
ยังไง
จุดจุดเทียนฮะ
อ่า
อันที่ดักแพ้ใช่ไหมล่ะเขาก็สาด
อ่า โอ้ยกล่าวกันตายเลยเหรอ
เฮ้ยไม่เจ็บหรอกอยากรู้อยากรู้เหมือนในหนัง
ซาดิสเหรอ
อยากรู้ในหนังว่าอารมณ์มันจะเป็นยังไง
งานซีดเหรองานซีดเหรอ
เออมันจะเป็นยังไงเอออ่ะ
อันนี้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 
รอให้น้ำตาลเทียนมันไหลออกมา หอมเห็นในหนังมาเยอะไงโดนสะดุ้งโอ๊ยอย่างเงี้ย
เหรอ จริงๆไม่เจ็บ
ไม่เจ็บน่าน่าจะหวาดเสียวอยู่
เหรอ
อืม
เฮ้ยนี่กาสะบัดกันให้ขาเสียที่รักมันไม่ร้อนไปเลยเนี่ย
ไม่ร้อนหอมๆเลยเนี่ย
ไม่ร้อนบ้าเลยแดงแป๊ดเลยไม่ร้อน
ตอนที่เขาจุดบนห้องใช่ป่ะหูน้ำนองเลยอ่ะแล้วเอาเวลาเอาไฟปิดโอ้โหแบบกำลังดี feel ดีเลยอืมหอม
เหรอ สลัดแค่เวลาสลัดกันนะ
อืม
ฟิลได้นะ
เออเขาจะได้ดู
พอพอได้กลิ่นแล้วลมมา
โอ้ ยอย่ามานวลน่ะ
พอได้กลิ่นแล้วลมมาเลยอ่ะบิ้วเลยอ่ะ
คนอยู่เยอะเนี่ย
ไม่กองถ่ายเขานี่ได้เขาตัดได้
อ๋อตัดได้เหรอ
เขาตัดออกได้
เริ่มมาแล้วแหละ
วิอารมณ์เริ่มมาแล้วอ่ะ
ที่รัก เจ็บเจ็บ ขนบาด
อะไรบอกแล้วที่รักที่รักเก่าให้มันในนี่เลยเหรอ
ลองลองลองไหนลอง test ก่อนทุกอย่างต้องมีการ test
เฮ้ยสลัดแล้วเอาไฟเฮ้ยไม่ใช่ไฟมันโดนด้วยนะเอาเอาใส่แขนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
อุ้ย
มัน อุ้ย
อุ้ย
มันร้อนโอ้
ที่รักอย่าเล่นอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ คนดูเขาก็รู้ดีแล้วว่าเล่นเกินจริงอะดิ
มันร้อนเล่นเกินจริงต้องตีอะไรมันเล่นเกินจริงมันร้อน
อย่าพูดคำหยาบกับตากับภรรยาดิ
ก็มันร้อนที่รัก
เอาเอาดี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 ร้อนปะ
ร้อน
เป็นไง feel เหมือนในหนังวะ feel บอกคุณผู้ชม
เออฟิลอารมณ์ได้เลยอ่ะ
ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออได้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 
เอาใหม่อันนี้นี่ยังไม่ลงโทษใน
อะไรลอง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 
test อันนี้ test เขาไม่ชอบดิ feel ดิเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบดิ
อะไรลองเอาไปเอาลองเอามือหลังมือหลังมือ
นี่นะเขาไม่ชอบ
อารมณ์ได้เลยพอโดนปุ๊บที่รักจะบอกวิ่งเจ๋ว
เคยโดนเลยตอนไปไหว้พระนะเขาว่าหยดลงหลังอะ
เสียวว่าเจ้าเสียวว่าเสียวว่า
ไม่เอา
จริงลองดูลองดูลองเอาใส่ใส่แขนกันใส่หลังมือหลังมือไม่ร้อนไม่ร้อนเนี่ย
ที่รักมาร้อน โอ้ที่รัก
เทแค่หลังมือเทแค่หลังมือจริงเทแค่ตรงนี้นี่อย่าอย่าขยับ เนี่ย
โอ้ยอย่าโดนอย่าขยับอะไรล่ะโอ้ที่รักที่รักหลบเขาอะ
ไม่รู้แล้วรู้แล้ว นี่ไงเอาตรงมือนี่ไง
นี่มืออยู่นี่
อ่าโอเคมือนี้ ลองดู
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่ร้อนหรอ
ไม่ร้อน
เสียววะ
อุ้ยเออเออที่รักก็ feel มันได้อยู่
เนอะ พอทีมามา เอาว่าเนี่ยคุณผู้ชมมาไงหลังจากเมื่อกี้ได้ฟังเสียงหูฟัง G สาม สาม ห้า แล้วเป็นไง
อืม
ไหนพูดไปซิ
อุ้ยเสียงดีเสียงดีเสียงดีค่ะคุณผู้ชม
อืม
เสียงดีแล้วก็ดัง
เป็นไง
คือเสียงดีอะโอเคอะ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
เป็นไงนี่คือหูฟังที่ราคาไม่เกิน สองพัน บาทนะที่รัก
ใช่หรอ
เออเป็นไง
วิราคาดีนะ
ใช่คือ Logitech เขาทำมาใช่คือทำให้ราคาจับต้องได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
จับต้องได้เลยอะ เหนียวเลย
อย่าเพิ่งป้ายสิเออ
ก็มันเหนียวอะ
แต่พวกนี้โอ้โหแล้วตัวหนักมากเลยเนี่ย
เอ้าแล้วก็ไม่บอกให้ลุกล่ะ
เล่นสักเก้าอี้เล่นสักเก้าอี้ยุบเลย
เออ
ไม่ได้บอกกับว่าตัวทาง Logitech เนี่ยเขาทำหูฟังตัวนี้มาเพื่อว่าให้แบบว่าเหมาะสำหรับแบบว่าเกมเมอร์ที่เพิ่งแบบว่าจะมาเล่นเกมแล้วงบไม่เยอะก็สามารถซื้อได้ใช้ได้
เขาถึงเขาถึงบอกเลย
เป็นไงจริงไหม
ว่าเสียงดีอะไรดีหมด
เป็นไงแล้วตัดเสียงรบกวนดีไหมได้ยินเสียงตอนพูดไหม
ไม่ได้ยินก็ตอนแรกที่ทายถูกเพราะว่าเพลงมันกำลังแบบเบาลงสุดมากเลยได้ยิน
เอาดีเอาดีไม่สคริปต์เขียนไงไม่สคริปต์เขียนเฮ้ยต้องพูดว่าไม่ได้ยินนะ
อ๋อไม่
เนี่ยเขารู้ว่าหน้าม้าเนี่ยเนี่ยหน้าม้าเลยเนี่ยเขาเขียนสคริปต์ก็แบบเฮ้ยต้องพูดว่าไม่ได้ยินนะ
คุณผู้ชมแต่ว่าหูฟังดีหูฟังดีจริงค่ะก็คือไม่ได้คือตัดเสียงข้างนอกอ่ะ
อ่า
ก็คือไม่ได้ยินเสียงใครพูดอะไรเลย
อ่าเออตามสคริปต์เป๊ะเลยนี่เขียนอ่านตามสคริปต์
อืม ก็ใช่เขาเขียนตัวเบลเลอร์เลย
ต้องพูดว่าไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินด้วยเออ
หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันใครที่ชื่นชอบหรือเป็นสาวก Logitech ไงก็ฝากตัวนี้ด้วยนะครับ G สาม สาม ห้า นะครับหูฟังมีให้เลือกสองสีแล้วก็ราคาเนี่ยถ้าเข้าไทยเนี่ยไม่เกิน สองพัน บาทอันนี้ทาง Logitech confirm มาเลย
พอง
ฮะ
มันพอง
เอาด่าพ่อมาเนี่ย
พอง
อ๋อพอง โอเคได้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ